ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่อง อธิภัทร นนทภานะครับวันนี้หลังจากที่เมื่อช่วงเย็นนะครับเราแวะตลาดสดร่วมมิตรนะครับวันนี้เราก็มีนี่ครับท่านผู้ชมได้นี่มาครับ นะครับป่นปลาครับก็ผักนะครับผักหลายๆอย่างมีผักแวน มีมะเขือนะครับมะเขือคืนกินกับป่นปลาแซ่บครับแล้วก็ผักต้ม นะอันนี้เขาเรียกอะไรนะครูพิมพ์
มะเขือลื่น
มะเขือรื่นนะครับนี่ครับเดี๋ยวมากินน้ำกันกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
แล้วก็นี่ครับปลาสลิด ปลาสลิด2ตัวนะครับแล้วก็ ข้าวคุณครูพิมพ์เขาเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ปนข้าวมันปู
นี่ครับข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวมันปูครับข้าวเพื่อสุขภาพ นะครับส่วนของผมกะนี่แหละครับกระติบข้าวมันยัยสิวคือเก่ามาครูพิมพ์กินข้าวกัน
ของหวานล่ะคะ
ของหวานมี โอ้หลายอย่าง เนี่ยที่ไปไลฟ์ที่ตลาดสดร่วมมิตรของหวานเรามีหลายอย่างเนี่ยนะครับ
บ้าบิ่น
บ้าบินขนมบ้าบิน นะครับแล้วก็
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดนี่มีข้าวต้มมัดด้วย
อ่า แล้วก็ขนมเปียกปูนนี่เอาไว้พรุ่งนี้
นี่ขนมเปียกปูน
เอาไว้ถวายพระพรุ่งนี้
โอเคแล้วก็มีน้ำเต้าหู้ น้ำ
ค่ะน้ำขิงค่ะ
โอเคน้ำขิง มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ครูพิงชอบกินน้ำขิง
อ่ะนี่เอาอาหารหลักผู้พิมพ์เขาน่ะป่นปลา แล้วก็นี่เด้อพริกโดดเนี่ยพริกโดดเนี่ย สุดยอดเลยเนี่ย FC ใครอยากได้นะครับพริกโดดนี่ทักมาเดี๋ยวส่งให้ เพราะว่าเอามาจากบ้านแม่มาปลูกโอ้ตอนนี้เยอะมากกำลังแดงๆเลย
ใช่มันมี2,000ค่ะที่บ้านเนี่ยถ้าพริกสีขาวอะนะ
ใช่
มีพริกยาว
เนี่ย
พริกเม็ดยาวสีขาวจะเป็นเหมือนคล้ายๆพริกแมวแต่ไม่เชิงแล้วก็อันนี้พริกกลมนี่มาจากแม่ทองหล่อใช่
มาลองมึง ขั้น จำ ใช่ อันนี้ ไม่ค่อยเผ็ดด้วยนะ ไม่เผ็ดเยอะ
พริกกลมๆฟูๆเนี่ยค่ะอร่อย
นี่คำปมๆเลย
กลมอันนี้กลม
นี่ สุดยอดของ ผักก็คือผักแว่นกินกับป่นปลา ผักแว่นครูพิมพ์
ๆครูพิมพ์ชอบเห็นผักแว่นแล้วครูพิมพ์นึกถึงหางไหลบอนหางไหล หางไหลบอนอร่อยค่ะ ต้องจิ้มน้ำพริกปลาร้า
ไหลบอล
น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกกะปิ
บอลสี บอลสีเหรอ
<laughs> บอนที่เขาเอามาแกงไง ไหลมันอะ
มา
อร่อย
เด้อไผว่าท่านกินข้าว นี่แหละผักกับมีผัก อยู่บ้านเฮาเลยนะ
อันนี้เอาไว้ช้อนใช้ช้อนกลางไหม <laughs>
ใช่ มะรุม ผักอีหุ่มนะเขาเอิ้นผักอีหุ่ม ภาษาไทยเขาเอิ้นมะรุม
ครูพิมพ์ไม่ค่อย ถ้าเป็นปลาปิ้งธรรมดา ที่ไม่ใช่ปลาเกลือจะอร่อยกว่านี้
ปลาแบบปิ้งโรยเกลือนิดๆแล้วปลาสดมาปิ้งอะเนาะ
ใช่มันจะหวานเนื้อมันข้างในมันจะหวานอันนี้มันเป็นปลาเกลือซะแล้ว
มา
อร่อยมากเลยค่ะ
ได้ มะทั่ว
ชอบกินมากเลยเนี่ย อืม แก่
อย่างเงี้ย
อืม
หักพริกใส่อะ
หลังต้องตำน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ ชอบตำกินเองเพราะว่า ไม่หวาน
พริกโดดครับ ป่นปลา ผักแวน จุก
คนสั่ง ที่ท้องเสีย
ปลาสลิดตลาดนัดไอ้ตลาดสดรวมมิตรก็เขาขายประจำแหละ เจ้านี้ก็โอเค มะเขือคืนนี่สุดยอดเลย แกงใส่อะไรนะมะเขือคืนเนี่ย
มะเขือขื่นก็ต้องแกงไก่แกงไก่ใส่มะเขือขื่นไก่บ้านนะถ้าไม่งั้นก็ต้องเป็นแกงปลาปลานา หรือว่าแกงเนื้อก็ได้ค่ะ
อีสานเขาเอาใส่ลาบเทานะ กินกับลาบเทา
รสชาติดี ผัดเผ็ดเนี้ย ผัดเผ็ดหมูป่าเนี้ย
ใช่ครับ
อร่อย
นึกถึงพี่เปียกเนาะ
อืม
เปียกพี่พร จำเบะ ผักลวกเราก็จะมีมะรุม มะรุมมีแค ที่เอามาจากหลุมพอเพียงเนี่ย อยู่ข้างบ้าน
ยอดมะรุมอร่อยมาก ยอดแคก็อร่อย มะรุมอร่อย แกงส้มมะรุมก็อร่อยค่ะ แกงส้มใบมะรุม พี่อาจารย์ลองดูไหมอ่ะ
ใส่ เป็นคนกินข้าวหน่อย
มันจะอิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วนะ
เดี๋ยวค่ำนี้ก็จะปิดคลิปแล้ว อ่ะ ไว้ส่ำนี้เด้อมื้อนี้ แล้วก็สิกินต่ออีกอยู่ ครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับวันนี้เราไปเดินตลาดมา แล้วก็ได้ปลามา มาป่นปลา ผักแว่น นี่ ผักมะลวก นะ ปลามาทอด แล้วก็ทานข้าวกันนะครับ ใครยังไม่ได้ทานก็มาเด้อ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กับช่องอธิภัทร นนทภาครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ